ค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเจ้นุ้ยนับทรัพย์กันด้วยนะคะ สวัสดี วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เมื่อวานมีพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดถูกเลขกันบ้างไหมคะ ใครถูกก็แสดงความยินดีด้วยเนาะ ส่วนใครที่ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรค่ะ สู้กันต่อไปเนาะ อย่าเพิ่งท้อแท้นะคะ เราเองก็ไม่ถูกเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม เมื่อวานนี้เจ็บเยอะ เจ็บหนัก เจ็บหลายเลยค่ะเมื่อวานนี้ อ่า เมื่อวานนี้นะคะ ทางสายน่ะ อ่า ช่วงเที่ยงน่ะ เขาส่งเลขมาให้เพิ่มอีกสองชุดค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้อ่านไลน์เนาะ ถ้าเราอ่านไลน์ ถ้าเราลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้าน อาจจะต้อง อ่า ได้ตังค์ใช้กันแน่นอนนะคะ รวมถึงตัวเราเองด้วยค่ะ นะคะ เสียดายมากเราไม่ได้อ่านไลน์เนาะพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าเลขที่เขาให้มาน่ะ อีกสองชุด มันเข้าทั้งสองชุดเลยค่ะ มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอดูอันเก่าก่อนเนาะที่เรา อ่า เอสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ เนี่ยชุดนี้มันไม่เข้าเนาะเนี่ยชุดพันคูณพันชุดนี้ไม่เข้านะคะ เพราะว่า เขาก็ confirm มาแล้วว่าเป็นสองชุดนี้นะคะ เมื่อวานนี้เราก็อัดเราก็ทุ่มไอ้สองชุดนี้ไปเต็มที่เลยค่ะ ตัดเล่นด้วย สรุปแล้วก็ไม่มาเลยนะคะ อ่าเนี่ยคือชุดที่เขาส่งมาให้ตอนเที่ยงค่ะ พอดีมันอยู่ในไลน์เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ตอนนี้มันอยู่ในไลน์อยู่ในเครื่องที่เรากำลังอัดคลิปอยู่เลยให้พี่น้อง เอฟ ซี ดูไม่ได้นะคะ เนี่ยสองชุดนี้เขาส่งมาให้ตอนช่วงเที่ยงแล้วเราไม่ได้อ่านไลน์ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านกันด้วยเนาะ ถ้าเราลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านก็ต้องได้ถูกได้ตังค์ใช้กันแน่นอนนะคะ เราไม่ได้อ่านไลน์จริงๆต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ เนี่ยมันเข้าที่ตัวนี้อะค่ะเนาะเนี่ยหนึ่งสามสามหนึ่งเนาะแล้วก็เข้าศูนย์สี่นะคะ ถ้าเราตัดเล่นยังไงมันก็ต้องได้เนาะเสียดายมากเลย เรามาอ่านไลน์ตอนช่วง อ่า ก่อนเลขจะออกน่ะ มันยังไงมันก็ไม่ทันอยู่ดีเนาะเพราะถ้าเราซื้อเองเราก็ซื้อไม่ทันอยู่ดีค่ะ เพราะว่าเขาปิดรับปิดขายหมดแล้วนะคะ แล้วเมื่อวานนี้ตอนเที่ยงเนาะคนมันจะไม่มี โชคมีลาภจริงๆเนาะพี่น้อง เอฟ ซี พอดี อ่าเซลล์ที่เราซื้อรถกับเขาเนาะ เขาส่งป้ายทะเบียนขาวมาให้เรานะคะ แล้วก็พอดีเมื่อวานไปรษณีย์เขาเอามาส่งให้เมื่อวานตอนช่วงเที่ยง เนาะ เราซื้อแต่เราไม่ได้ตัดเล่นค่ะป้ายทะเบียนที่เราได้มานะคะแบบนี้เลยค่ะ ตรงๆแบบนี้เลย สามหนึ่ง สี่สามเนี่ยค่ะ เราน่ะซื้อแบบนี้ ค่ะก็กลับไปกลับมาค่ะหกหางนะคะ แล้วก็ตัดเล่นเฉพาะแค่ เนี่ยหนึ่งสี่สี่หนึ่งอย่างเดียวค่ะหนึ่งสามสามหนึ่งมันเป็นเลข ที่ออกยากมากค่ะเราก็เลยไม่เอาเนาะ ตัดเล่นแค่หนึ่งสี่อย่างเดียวค่ะพอเลขออกออกมาสามหนึ่งนี่ โอ้ยเรานี่แบบแห้วอีกแล้ว อุตส่าห์ได้ป้ายขาวมาเมื่อวานสดๆร้อนๆเลยค่ะ สามหนึ่งสี่สาม เอาเดี๋ยวงวดนี้ก็ เดินหน้ากันต่อเนาะไม่เป็นไรนะคะ ใครถูกก็ดีใจด้วยเนาะใครไม่ถูกก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวสู้กันต่อไปค่ะ เลขล็อกตามวันของเราก็เข้าเนาะ อ่าเลขล็อกตามวันนะคะเมื่อวานเลขออกตรงกับวันอาทิตย์ค่ะนี่เข้า หนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่งนี่เลขออกยากมากนะคะ ไม่คิดว่าเขาจะมาเนาะ เอางวดใหม่นะคะ วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ เลขออกตรงกับวันจันทร์ค่ะ นะคะ อ่าเลขเจ็ดตัวในช่องเลขล็อกวันจันทร์จับคู่วินเอาดูเนาะ นะคะ แล้วก็หาชุดดับมาตัดออกนะคะ อ่าวันคลิปนี้เนาะพี่น้องเปิดคลิป ของงวดใหม่นะคะก็ เดี๋ยวเราจะลงแนวทาง เลขดับให้นะคะ เอาเลขดับไปเป็นแนวทางกันก่อนเนาะในอย่างงวดที่ผ่านมานะคะที่เราจับคู่วิน เลขล็อกวันอาทิตย์นะคะ แล้วเราบอกว่าเราขออนุญาตตัดหนึ่งสามออกเพราะมันออกยาก มาค่ะเนี่ยมา มาเลยนะคะหนึ่งสามเข้านะคะ อ่าดับสิบบนของเราทั้งสองสูตรดับเอาอยู่ค่ะ ดับหน่วยบนดับหลุดนะคะ ดับล่างสูตรที่หนึ่งหลุดนะคะสูตรสองกับสูตรสามดับเอาอยู่ค่ะ ดับ อมตะนะคะสิบบนเอาอยู่ค่ะ ดับสนิทบนล่างดับเอาอยู่นะคะ ดับหลักร้อยของเราดับเอาไม่อยู่ค่ะหลุดนะคะ ให้ห้าดับหลักร้อยนะคะมาเต็มๆเลยค่ะ นะคะห้าศูนย์สี่นะคะสามหนึ่ง อ่าติดบนของเราไม่เข้านะคะ ส่วนเด่นวันอาทิตย์ก็มาให้เห็นอยู่ค่ะสี่นะคะ ดับบนล่างนะคะดับเอาอยู่ค่ะ อ่าในดับบนล่างอีกชุดหนึ่งก็ดับเอาอยู่นะคะ เลขวิ่งแม่ลอยนะคะเข้าที่สามค่ะ งวดนี้เลขวิ่งแม่ลอยลงล่างนะคะ อ่าเลขวิ่งสูตรหนึ่งสูตรสองเข้าที่สูตรสองนะคะเข้าที่สี่ มาข้างบนนะคะ เลขตารางก็เข้าอีกแล้วค่ะ เข้าที่ หนึ่งสามสามหนึ่งนะคะ มาข้างล่างค่ะสามหนึ่งนะคะ เลขไม่น่าลงทุนนะคะก็ผ่านนะคะ อ่าเลขไม่น่าลงทุนข้างล่างเนาะเนี่ยค่ะ หนึ่งสามเป็นเลขที่ไม่น่าลงทุนนะคะ เลขออกสามหนึ่งค่ะ เราสามารถที่จะเล่นตัวกลับได้นะคะเพราะว่าตัว ตัวตรงมันคือตัวที่ไม่น่าลงทุนนะคะ ตัวกลับลงทุนได้ เลขไม่มาด้วยกันก็ ผ่านนะคะก็ไม่มีมาให้เห็นเลยนะคะ พ่อเซียนหนองคายเลขตารางงวดนี้เข้าค่ะ เข้าที่สามหนึ่งนะคะ เลขวิ่งจากบุรีรัมย์ค่ะเลขเด่นเลขวิ่งเข้านะคะ เข้าที่สามกับสี่เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางชุดที่เราสรุปให้ เนาะไม่ไม่เข้านะคะ ชุดบนชุดล่างไม่เข้าเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลขดับกันนะคะ เลขดับงวดใหม่กันเนาะ อ่าดับบนล่างนะคะชุดที่หนึ่งนะคะ ของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ดับ สี่ห้าห้าสี่หกสามสามหก เจ็ดสองสองเจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งแปดเก้าศูนย์ศูนย์เก้า ดับบนล่างชุดที่สอง สี่ศูนย์ศูนย์สี่ห้าเก้าเก้าห้า หกสองสองหก เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด แปดสามสามแปดนะคะ เอา คลิปนี้ก็ ลงแนวทางเลขดับให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านกันก่อนเนาะ เผื่อ ใครอยาก จะไป หยิบจับหาลอตเตอรี่เนาะ นะคะ ก็ ตัวที่เราลงให้เนาะ ก็ติดดับนะคะ แต่ถ้าดับชนเด่นก็เลือกเด่นกันไว้ก่อนเนาะเพราะว่าบางที อ่าดับอาจจะดับเอาไม่อยู่นะคะ แล้วก็ปีนี้นะคะชุดดับของเราเนาะ ชุดดับของเราเนี่ย ชุดที่หนึ่งนะคะชุดที่หนึ่ง มันหลุดไปแล้วสามครั้งค่ะ ชุดดับไปกลับบนล่างของเราทั้งสองชุดนี้หนึ่งปีหลุดไม่เกินสามครั้งค่ะแต่ว่าชุดที่หนึ่งเนี่ยมันหลุดไปแล้ว นะคะ ครบสามครั้งแล้วค่ะ นะคะส่วนชุดที่สอง ปีหกเจ็ดนะคะก็ยังดับเดินดีอยู่ค่ะยังไม่หลุดนะคะ เอาไปเป็นแนวทางกันนะคะชุดดับไปกลับบนล่างทั้งสองชุดนะคะ เอาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจนุนับซับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก็อย่าลืมนี่นะคะพี่น้อง เอฟ ซี เลขล็อกตามวันนะคะ เลขออกตรงกับวันจันทร์เนาะของงวดใหม่นะคะ จับคู่วิน เลยนะคะแล้วก็เอาชุดดับนะคะมาตัดออกเนาะเนี่ยอย่างชุดดับที่เราลงให้นะคะมันก็จะมีนะคะศูนย์สี่สี่ศูนย์ก็ตัดออกได้เลยนะคะเนี่ยเลขล็อกนะคะ หกสองก็มีค่ะ นะคะ แล้วก็หกสามนะคะเนี่ย ตัดออกได้เลยนะคะ เจ็ดสองสองเจ็ด เก้าศูนย์ศูนย์เก้าตัดออกได้หลายคู่อยู่ค่ะ ถ้าดับของเราดับเอาอยู่นะคะ เลขล็อกตามวันถ้าจับคู่วินแล้ว ก็เอาเลขดับที่เราลงให้เนาะมาตัดออกเลยนะคะ ถ้าดับของเราดับเอาอยู่ นะคะ มันก็จะเหลือตัวเลขอีกไม่กี่คู่เท่านั้นค่ะ ตัวเลขมันก็จะเหลือน้อยคู่ลงเนาะ เอาคลิปนี้ก็ฝากแนวทาง กันไว้เพียงเท่านี้กันก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ